สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส่องออร่าความหล่อ เบเน่ลูกชายเจี๊ยบโสภิตนภา น้องเบเน่ลูกชายเจี๊ยบ โสภิตนภาหนุ่มน้อยหล่อเข้ม เป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่เติบโตไวเหลือเกินสำหรับบุตรชายหัวแก้วหัวแหวน น้องเบเน่ อภินันท์ ชุ่มพานี หนุ่มหล่อวัย สิบหก ปีของเจี๊ยบ โสภิตนภา ชุ่มพานี อดีตนางเอกชื่อดัง ที่พักหลังๆก็เริ่มโตไม่ค่อยชอบให้คุณแม่ถ่ายรูป ทั้งนี้ทางทีมงานก็ขอนำภาพปัจจุบันของน้องเบเน่ อภินันท์ ชุ่มพานีมาให้ได้ชมกัน ทั้งนี้เมื่อครั้งยังเล็กๆน้องเบเน่ อภินันท์ ชุ่มพานี ก็เคยมีโอกาสไปเรียนภาคฤดูร้อนอยู่ประเทศอังกฤษ นานเกือบสามสัปดาห์เลยทีเดียว เพราะว่าเบียร์ ทิตินันท์ ชุ่มพานี คุณสามีก็บินไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เลยถือโอกาสดีส่งน้องเบเน่บินไปเรียนหนังสือต่างประเทศด้วย แต่ทั้งนี้ก็ให้กำลังใจและอวยพรให้น้องเบเน่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด อนาคตก็เตรียมวางแผนให้น้องเบเน่ศึกษาที่ต่างประเทศในระยะยาวอย่างแน่นอน ทั้งนี้เจี๊ยบ โสภิตนภายังเคยเอ่ยถึงความดีความชอบของน้องเบเน่ไว้ว่า เจี๊ยบดีใจที่เบเน่เป็นคนสนุกสนานร่าเริง ทุกคนที่ได้รู้จักจะรักเขา เพราะเขาน่ารักอ่อนโยน แต่เขาจะเหมือนพี่เบียร์ตรงเป็นคนที่มีสมาธิ สองคนจะอ่านหนังสือด้วยกัน เล่นหมากรุกด้วยกัน ฟังเพลงด้วยกัน ต่อยมวยด้วยกัน น้องเบเน่หนุ่มน้อยนั่งอมยิ้ม กลางวง คุณเจี๊ยบบอกว่า น้องเบเน่คนนี้อยากเป็นสถาปนิก ชอบวิชาศิลปะชอบวาดรูปตึก เครื่องบิน และเมือง ตั้งแต่ยังเล็กๆ ว่าที่สถาปนิกในอนาคตบอกเราว่า ที่อยากเป็นสถาปนิก เพราะอยากทำให้โลกดูดีขึ้นครับ ทั้งนี้เจี๊ยบ โสภิตนภายังเผยวิธีการเลี้ยงทายาทในแบบฉบับของเธอเองไว้ว่า กิจกรรมของเบเน่ตอนนี้มีเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาอยากเรียนเองจริงๆทั้งนั้น ทั้งภาษาจีน ฟุตบอล ศิลปะไปจนถึง พอร์ตเรน แต่ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องตามเขาให้ทัน เต็มที่กับสิ่งที่เขาทำ ไม่รู้เรื่องไม่ได้ต้องทำให้ได้ค่ะ เจี๊ยบมองว่าเลี้ยงเขาให้มีความสุข แต่ก็ให้รับรู้ถึงความลำบากของคนบ้าง ให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เจี๊ยบว่าสิ่งสำคัญคือการเห็นใจผู้อื่นและแบ่งปัน เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ถ้าเรารู้จักแบ่งปันมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะทำให้ทุกคนรักเขา มีแต่คนเมตตาเขาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เดลี่ไรท์เอ็กซ์เพรส ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ